มัดความฟินแอนทองเจมส์จิมาแน่รอกรี๊ดเลย คอละครรักต่างวัยรอชมความน่ารักแบบเต็มสูบกับละครเรื่องใหม่ของช่อง 3 อย่างกระดัดรักกันได้ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพคู่ฟินเซตใหม่ของพระเอกนางเอกเรื่องอย่างเจมส์จิรายุและแอนทองประสม ออกมาเอาใจแฟนๆกันอีกเซตเป็นการอุ่นเครื่องก่อนละครออนแอร์ซึ่งแว่วๆมาว่ามีอีกไม่ถึงเดือนก็จะได้ฟินกันทั่วประเทศกันแล้วสำหรับกระดัดรักผลงาน comeback การแสดงในรอบ 5 ปีของสาวแอนทองประสมประกบคู่ครั้งแรกกับเจมส์จิรายุ ผลงานจัดคิงสมจริงศรีสุภาพจากค่าย Good Feeling เล่าเรื่องราวของผู้บริหารหญิงสุดเนียบแอนเฮียบวัย 30 ปีปลายๆ ที่ชีวิตคู่และเรื่องหน้าที่การงานกำลังพังจนมีเด็กฝึกงานหนุ่มเข้ามาช่วยทำให้อะไรๆที่แย่ก็กลับดีขึ้น ความรักครั้งนี้จะทำให้หัวใจฟรุ้งฟริ้งและวุ่นวายได้ขนาดไหน รอติดตามในกระรัดรักเร็วๆนี้ทางช่อง 3